ท่านจอมโจรตาบอด
เดี๋ยวก่อน ก่อนจะเริ่มและเข้าสู่ช่วงเวลาของข้า ข้าขอแนะนำตัว ท่านคณะกรรมการและเหล่าผู้ชมณภายในห้างโรบินสันไลฟ์สไตล์จังหวัดมุกดาหาร ข้าชื่อทอฟ ลูกสาวคนเดียวของตระกูลเบยฟง และแน่นอน ข้าตาบอดตั้งแต่เกิด เท้าของข้าเปรียบเหมือนดวงตาของข้า ส่วนน้อยนิดอาจจะรู้จักนามของข้า แต่ไม่มีใครหรือหน้าไหนจะล้มข้าได้ เพราะข้าคือผู้ควบคุมดินที่เก่งที่สุด นั่นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ถ้าพวกเจ้ามองเห็นช่วยบอกข้าทีนะ
อะไรกัน ไม่มีใครกล้าสู้กับนางเลยงั้นเหรอ
ข้าสู้ พวกผู้ชมน่ะอยากจะเห็นสองสาวน้อยสู้กันจริงน่ะเหรอ ข้าไม่ได้อยากจะสู้กับเจ้า ข้าแค่อยากคุยกับเจ้า ข้าจะเจอคนฝีเท้าเบาแล้ว ฉายาของเจ้าคืออะไร นักเต้นแฟนซีงั้นเหรอ เจ้าหายไปไหนเนี่ย ขอแหละรอเดี๋ยว เจอตัวเจ้าแล้ว
อะไรกันเนี่ย เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่า
ข้าว่าพวกเจ้าติดเงินข้าอยู่นะ
โทษ นี่เงินของเจ้า ปล่อยพวกเขาซะ
แล้วแอนล่ะ
ข้าคิดว่าเผ่าอัคคีจะต้องจ่ายให้หนักสำหรับค่าหัวผู้อวตาร
ฮอฟพวกนั้นมีกันหลายคน เราต้องการผู้ควบคุมดิน เราต้องการเจ้า ได้ ข้าช่วยได้ เดี๋ยว พวกนั้นเป็นของข้า
ข้าไม่ยักกะรู้ ลูกสาวท่านนางเป็นผู้ควบคุมดินที่เก่งที่สุดที่ข้าเคยเห็นเลย
ท่านพ่อ ข้ารู้มันยากสำหรับท่านที่เห็นข้าเป็นแบบนี้ แต่เด็กตาบอดไร้กำลังอยู่ในโอวาทที่ท่านคิดว่าข้าเป็นนั้นไม่ใช่ข้าหรอก ข้ารักการต่อสู้ ข้ารักการเป็นผู้ควบคุมดิน และข้าก็เก่งมากๆอีกด้วยอะข้ารู้ว่าข้าซ่อนชีวิตด้านนี้จากพวกท่าน แต่ท่านก็ซ่อนข้าจากโลกทั้งใบเหมือนกัน ท่านทำไปเพื่อปกป้องข้า แต่ข้าอายุ12แล้วและข้าไม่เคยมีเพื่อนสักคน
มันทำให้พ่อนึกอะไรขึ้นมาได้
จริงเหรอ
ใช่ พ่อให้อิสระเจ้ามากเกินไป จากนี้ไปเจ้าจะมีคนดูแลและอารักขาตลอด 24 ชั่วโมง
แต่ท่านพ่อ
เราทำแบบนี้ก็เพื่อประโยชน์ของเจ้านะทอฟ
ช่วยพาผู้อวตารและเพื่อนของเขาออกไปด้วย ที่นี่ไม่ต้อนรับพวกเขาอีกแล้ว
ข้าเสียใจทอฟ ข้าเองก็เสียใจ ลาก่อนแอง ทอฟ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ ท่านพ่อข้าเปลี่ยนใจแล้วล่ะ ท่านให้ข้าท่องโลกได้อย่างเสรี
งั้นเราควรรีบไปจากที่นี่ก่อนที่พ่อเจ้าจะเปลี่ยนใจอีกอะ
ความคิดดีนี่ เจ้าจะเป็นอาจารย์ที่ดีแน่ทอฟ ไหนๆก็พูดแล้ว ข้าอยากแสดงอะไรให้เจ้าดูหน่อย ได้สิ ทีนี้เราหายกัน
อันนี้คือซาวที่ถูกต้องนะคะ คราวนี้ก็ แนะนำตัวเราเองแล้วก็ตัวละครแล้วก็อยากฝากอะไรให้กรรมการเชิญได้เลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหนึ่งค่ะ นางสาวธิดาภาซุยใจทัศน์ค่ะ คอสเป็นตัวละครเทิร์ฟบอยทอฟเบยฟอง จากอวตาร The Last Airbender ค่ะ ซึ่ง หนูมีความที่แบบชอบตัวละครตัวนี้มาก เพราะว่าเขามีความเก่งฉลาดและบวกกับน้องเป็นตัวละครที่ตาบอด แล้วใช้ฝีเท้าในการสัมผัสมองเห็นและได้ยิน ซึ่งถือว่าช่วงนี้เป็นช่วงของจุดเริ่มต้นของเรื่อง The Last Avatar ซึ่งจะเดินทางไปพบกับแองเพื่อสอนธาตุดินให้กับผู้อวตารนั่นเองค่ะ
ให้เฉลยไหมคะ จริงๆแล้วหนีพ่อมาค่ะ หนีพ่อมาค่ะ พ่อไม่ได้ปล่อย ตามเนื้อเรื่องคือหนีพ่อมาค่ะ แต่รู้สึกเหมือนอนุญาตนะเหมือนอนุญาต
ก็โกหกเนียนเพราะว่าเป็นตัวละครที่จับโกหกได้ดีมากๆเลยค่ะ
จริงๆอ่ะตาบอดแต่ว่าคือเขาใช้การได้ยินแทนการมองเห็น แต่ก็มันก็มีข้อจำกัดนะ ใช่จริงๆ ถือว่าเป็นการ์ตูนอีกเรื่องที่น่าติดตามเลยทีเดียว ขอคอมเมนต์ค่ะ กรรมการท่านไหนดีคะ ส่งแล้วค่ะคุณเซกิค่ะ ส่งเลยค่ะ